สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ่อคือเก่าครับผู้ชมคนละโคควายครับมื้อนี้บรรยากาศร้อนๆนี่แหละพี่น้องเฝ้าเปิดเฝ้าไป <laughs> เฝ้าเปิดเฝ้าไปพ่อย เอาสวัสดีครับพ่อย
ครับสวัสดีครับ
เอามีอยากตัวมั้ยนี่ห้อย
มื้อนี้มีสี่ชุดครับ
สี่เนาะครับเนาะ
สี่ชุดสี่รายการ
บรรยากาศร้อนๆจักหน่อยเนาะครับแต่ว่า
จักหน่อย
จะพยายามให้เห็นตัวละเอียดละเอียดที่สุดเนาะ
แช่ผ้าไว้ เห็นมั้
เสียผ้าไว้พระปรับพนุ่มไว้แล้ว เสียไว้เขาแล้วเนาะ เอาตัวแรกแล้วห้อยเนาะสูงไหมห้อยนี่
สูง133
สูง133นะครับสูง133บวกลบเนาะครับ
ครับ
มีลูกมาเลยตัวครับประมาณนี้
ลูกมาแล้วสองตัว
ลูกมาแล้วสองตัวเนาะครับเนาะเอาเบิ่งหน้าตาเพื่อนนะครับ
ตา
ตาเพื่อนเด้อตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ครับ
นี่ตาเพื่อน
เขาสวย
ตาเพื่อนแต้มดูเขานะครับเขาสวยเปิดนะครับ นี่จ้า แก้มนะครับแก้มกับจ้ำอยู่นะครับ
<laughs>
เอาพ่อเพื่อนเนาะครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ เอา เบิ่งละเอียดละเอียดเลยพี่น้องเนาะ เอารอบๆตัวนะครับ รอบๆตัวนะนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะตัวครับนี่
ลูกมาแล้วสองตัวครับ
ดูมาแล้วสองตัวเนาะ
สามในท้อง
สามในท้อง
ครับ
เพิ่นท้องจะห้อยนี่
ท้อง2 เดือน
ใส่หยังไว้ห้อยนี่
มือปืน
มือปืนรับจ้าง
มือปืน
มือปืนเนาะครับเนาะพอรับจ้างเนาะครับเนาะพอรับจ้างเนาะครับบ่แม่นเบิ่มบ่แม่นเก่าเนาะเจ้าห้อยเนาะ
บ่ครับบ่บ่
โอ้บ่เนาะ
บ่มีกับแม่นก็คือบ่มีครับ
บ่มีก็คือบ่มีเนาะ
ครับ
ครับผมครับเอา
บ่แม่นมาบ่มีสิเฮ็ดแต่มันมีบ่แม่นเด้
เออ
ครับบ่มีคือบ่มีครับ
ครับ
ครับเอาลูกเอา
มาใหม่เนาะ
เอา
ตื่นๆเขาอยู่ตื่นๆเอาย่างพี่น้องเบิ่งแน่ลูกไป
ตื่นกล้องขึ้นมาใหม่
เอาให้เพิ่นเอาเพิ่นย่างก่อน เอาลูกย่างเอานี่แหละครับ เบิ่งย่างทายย่างทายหยังเนาะครับเนาะให้เพิ่นเบิ่งทายย่างทาพี่น้องเบิ่งนะครับ
เนี่ย เอา
เอาห้องท้องแล้วนะครับ
ท้อง2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนเนาะ
สาวเมื่อคืน
ท้อง 2 เดือน ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
ตรวจแล้ว
สาวเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับมีฮอดคลิป
มีฮอดคลิปสาวพร้อมเรียบร้อยนะครับ
ครับ
นี่เบิ่งหน้าเบิ่งตา หน้าตาตาแต้มเพิ่นตาเพิ่นก็แต้มเนาะตาเพิ่น
เออ
ตาเพิ่นสวยหน้าตาเพิ่นก็โอเคอยู่นะครับเขาเพิ่นสวยเนาะครับ
ครับนี่ละจังบ่ได้ไปจับสัตว์อีก
เนาะท้องเรียบร้อยแล้ว
ท้องเรียบร้อย
ท้องเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เดี๋ยวจะรอสิออกกินน่องเนาะ
ถ่ายกินน่องรวด
ถ่ายกินน่องรวดเอาราคาได้ไหม
ราคากะ
ครับ
67 คะแนน
67 คะแนนนะครับ 67,000นะครับ67,000นะครับเนาะบอกละเอียดละเอียดก่อนเพื่อพี่น้องเพิ่นฟังบ่ทันเนาะ
อืม
เอาไปบอกว่าอีหยังคะแนนคะแนนบางเทื่อเพิ่นบ่เข้าใจเนาะ67,000เด้อพี่น้องเด้อ67,000นะครับ
เจ็ด
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์บางเทื่อเพิ่นว่าบ่ละเอียดเพิ่นว่าราคาเนาะ
ต่อได้อีกคือเก่านะ
ต่อได้คือเก่านะครับต่อรองได้คือเก่าอันนั้นลูกที่ห้อยนั่น
โอ้ยบ่แม่น
โอ้ย
ลูกตัวพุ่น
ดิ
นี่กระป๋อง
กระป๋องดินี่
เออซื้อเพิ่น
โอ้เอาจังค่อยเบิ่งคลิปจังค่อยเบิ่งตัวต่อไปเนาะ
ไปค่อยเบิ่ง
เออเอาไปเบิ่งเอาที่นี่ไปก่อนนะครับเนาะนี่แม่นี่เนาะครับเนาะแม่นี่ทองแล้วเด้อพี่น้องเด้อทองแล้วนะครับเนาะโทรมาสอบถามนะครับอาจจะฟ้าๆจังหน่อยเพราะมันแดดฮ้อนเนาะ <laughs> มันแดดร้อนเนาะพี่น้องครับ อาจจะว่าเฝ้าจังหน่อยนะครับ โอ้ยเสียงชัด
เฝ้าย้อนแดดฮ้อนหรือเจ้าสิเฝ้าไปตากผ้า
ทั้งหลายสองอย่างกันละเพราะว่า
เอา
<laughs>
มันเชือก
แดดร้อนพร้อมแดดมันร้อนพร้อม เขาเสียน้ำยาไปให้แล้วเขาว่าน่ะเอามาตากก็ซื้อเขาว่า ฝากมาตากเด้อสันว่าวันนี้ไทยข้าวเดียวสนอก ตัวต่อไปเนาะครับเนาะ
พระว่าเฝ้ามันได้เสียผ้าไว้
ครับแนว
เนี่ย อ้างๆครับ
อ่างสายอ่างเนาะห้อยเนาะ
นั่นลูกเพื่อน
ลูกเพิ่นดีครับลูกตะพูดี
แม่น
โอ้คือไปไกลลูกตะพูนะครับเนาะ
ที่ว่า มันปัจจุบัน เห็นแต่แม่ว่าเห็นลูก
นี่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นส่งลูกจังไดนะ
นี่ครับเนาะ
นี่ครับลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นเนาะ
นี่
นี่ลูกการทรงลูกนะครับเนาะให้พี่น้องเบิ้ง
ครับ เป็นลูกตัวผู้
นะครับ เพื่อจะได้เปรียบเทียบในการตัดสินใจลูกตัวผู้เนาะ
ครับนี่ลูกนี่
นี่ครับลูกตัวผู้ลูกเพิ่นเนาะครับเนาะนี่แม่เพิ่นลูกเพิ่นนะครับ
ครับ 6 เดือนกว่า7 เดือนนี่
ลูกนี่ทีครับ
ครับ
6-7 เดือนเนาะครับเนาะ 6 ถึง
ครับ
7 เดือนประมาณนี้เนาะครับ
เนี่ย
นี่ลูกเพิ่นเพศผู้นะครับลูกเพิ่นเพศผู้นะครับ
เพศผู้ ครับ
แม่เพิ่น
ที่ว่า
นะครับ
เอ้ยบ่เห็นนั่นลูกมันบ่ฮู้จักว่าลูกมันเป็นจั่งใดมันส่งลูกเป็นใดจังซี่นะ
บางคนก็เคยจะสงสัยเนาะ
ครับผู้คนเพิ่นสิถามไปจังซั่นครับ ก็เลยว่าเอ้า เอาลูกมาเบิ่งกันหน้า
บางคนเพิ่นจะสงสัยเนาะบางคนเพิ่นคิดว่าโอ้ยลูกจะส่งจังไดส่งจังไดเพิ่นแม่นล่ะแม่มันส่งลูกดีบ่เนาะครับนี่ก็สิให้เบิ่งนะครับนี่
แม่นครับ ครับ เอาเบิ่งแม่บัด
เบิ่งแม่นะครับ
ตัดภาพมาที่แม่
ตัดภาพมาก่อน เอา
เนี่ย
ตรงนี้นะครับสูงเท่าไหร่ห้อยนี่
สูง134บวกลบ
สูง134นะครับ134บวกลบนะครับ
ครับ เนี่ย
เขานะครับสูงเขานี่มาถือว่าเปิดนอกตัวเนาะ โอ้มาล็อตนี้ถือว่าเขามีเปิดตัวเนาะห้อยเนาะ
ครับ
มาล็อตนี้เนาะครับ กล้องกับมาอยู่นะครับกล่องสองทางเพิ่น
ก็มีอยู่กล่อง
<laughs> กล่องสองทางเพิ่นนะครับตามกระเทียมจักหน่อยอยู่นะครับ
ก็มีอยู่
แก้มนี่ครับจำนะครับ นี่ใส่อ่างเนาะห้อยเนาะ
สายอ้างครับเนี่ยอยากได้อ้าง
ใส่อ่างอย่างไรอ่างอย่างไรการทรงลูกก็เห็นแล้วเนาะลูกเพิ่นเนาะ
อ้าง อ้างท้องใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับเอามึงเอาเนี่ยลูกเพิ่นน่ะก็เห็นแล้วนะ
ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นเนาะครับ
ครับ
นี่ลูกเพิ่นเพศผู้เนาะครับ
ครับ
นี่แม่เพิ่นนะครับ
อันนี้ขนาดพอ รับจ้างเด้
พอบ้านๆเนาะพอรับจ้างบ้านๆเนาะ
แม่นครับ พอบ้านๆเด้ครับ
ครับ ไม่รู้จากตัวห้อยนี่ไม่รู้ของเราจากตัว
ตัวนี้3ครับ
ตัวที่สามนี่เนาะ
ตัว4อยู่ในท้อง
ท้องอีกแล้ว
แล้ว
โอ้ตัวที่สี่ท้อง
ครับ
นะครับโอ้ถือว่ามางวันนี้ไม่แต่ตัวท้องตัวนี้ห้อย
ท้องครับ
โอ้เอา
วันนี้ของดีเลย
นะครับ ตัวหัวตัวท้อง
ครับ
ท้องแล้วนะครับ
ท้องบึ้ง อ่างนี่มันมา อ่างเผายันนี่มันนี่ทรงลูก
ใส่อ่าง
ครับ
โอ้มือกระสั่นมาห้อยก็กินเขาแล้ววะ บ่ได้แก่ติ
<laughs> สั่งว่า
มันแก่จะเศร้าแท้ติ คือทรงบ่ได้แก่บ่เนาะมือก็สั่นเนาะห้อยเนาะแต่ว่าสายอ่างของเพิ่นเนาะแม่เพิ่นได้อ่างนะครับนี่ลูกเพิ่นเพิ่นท้องแล้วท้องจากเดือนห้อย
ครับใส่อ่าง 2 เดือนกว่าครับ
ท้อง2 เดือนกว่าเนาะครับ
มีคลิปตรวจ
มีคลิปตรวจเรียบร้อยเนาะครับ
ครับ คือบ่ได้นั่นกันดอกกระท้องก็คือรับประกัน
ครับท้องนะครับเนาะท้องแล้วนะครับท้อง2
ครับ
เดือนกว่าเนาะครับ นี่ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ให้เปรียบเทียบลูกเพิ่นนี่
ครับแต่ว่าราคาสิเปิดแต่แม่
พ่อบ้านๆ กะท้อง เปิดแต่เมียติ
ครับเปิดแต่แม่เด้
เป็นจังไดครับคือได้เปิดแต่เมีย
อันนี้เข้าใจว่าเปิดแม่ลูก ก็ถ้าอยากได้ลูกน้ำก็จังคอยโทรมาคุยกันไม่ก็ได้
โทรมาติ หลังไมค์ติ หรือจังได
ว่าจะเอาลูกไปนำแต่ว่าราคาสิเปิดแต่แม่ก่อน
ครับ เปิดแต่เมียก่อน
ครับ
เอาเปิดไว้เท่าไหร่ห้อยเปิดไป
85 คะแนน ครับ
85,000แม่เพิ่น85,000นะครับเนาะ ถ้าเอาเป็นแม่เป็นลูกเด้จังไง
ลืมเบิ้งลืมเบิ้ง
ฮะเบิ่งหูติ
หูงอนดิครับ
นี่หูเพิ่นฟ้อนล้ำอยู่
นี
นะครับหูฟ้อนล้ำนะครับพี่น้องครับนี่
่ลืมไปเบิ้งลืมไปเบิ้ง
นี่หูฟ้อนล้ำนะครับ
เนี่ย มีถัดมาลาผมดิ
มีทันมาแล้วพร้อม
นี่
เห็นมันเนาะพี่น้องเห็นมันเนาะ
เจ้าก็เบิ้งทางพี่ตัวเนาะ
เห็นมันเนาะโอ้ยเนาะเสียงก็ทรงนั่นตัวเนาะมันสิมันแจ้โอ้เสียงจ้าหมด่
นี ยุ่งเงาหูคนเนี่ย
นี่
นี่ครับ
นี่คือถัดมาลาเนาะครับเนาะถ้าพี่น้องนี่เพิ่นชื่นชอบนี่ครับควันเพิ่นอยู่นะครับควันเพิ่นพี่ควันเพิ่นอยู่พี่อยู่
อ่าง ข้าอยาก ได้ลูกไปนำกะ ยังโทรมา สอบถามก็ได้ครับ
ถ้าอยากได้รูปไปน้ำก็โทรมาสอบถามเนาะ
ครับหรือเอาแต่แม่กะ จะได้คือกัน
แล้วแม่ก็ได้กัน
ครับแต่ว่าราคานี่เปิดไว้เปิดราคาแต่แม่
เปิดราคาแต่เมียเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวครับ
เปิดราคาแต่เมียเนาะครับ
ครับเอา
พี่เด้อโอ้เพิ่น
อ่างๆง่ายๆครับอ่างๆลึกๆครับ
ยืนงามเด้เพิ่นยืนงามเนาะครับเพิ่นยืนสง่ายืนงามเด้แม่เพิ่นเนาะครับ
เอาย่าง
ย่างลูกย่างเพื่อนพี่น้องเบิ่งแน่นะครับ
กวดนางงามต้องย่างดิ
เพิ่นต้องย่างแม่นเขาเจ้าประกวดควายงามก็ย่างแล้ว
<laughs>
ย่างให้เบิ่งเนาะครับ
นี่
นั่น ดูน้ำกลนกระต่อย
หมายเลข2 <laughs>
<laughs> หมายเลข2นะครับ
เอาครับไปเบิ่งตัวหุ้นมานี่
สัดส่วนสิ134น้อยเนาะสูงเนาะ
ผมว่า34บวกลบ
สูง134บวกลบเปิดไว้85 85,000นะครับ
เอาเรียนไปใช้ล่ะซึ่งไม่ยุ่นแม่ อันไล่ลูกมาเนี่ย
85,000นะครับหรือสิเอาแม่กับลูกแต่กระทบมาหลังไหมติแม่กับลูก
ไป
คันเป็นแม่กับลูก
ครับแม่ลูกเดี๋ยวจังโทรถามอีกทีหนึ่งแต่ราคาเปิดไว้แต่แม่ก่อนบะ แต่ลูกมันน่ะครับ
โอ้เปิดไว้แต่แม่ก่อนนะครับ
แม่น
ลูกยัง
เอาลูกมาให้เบิ่งเสือ
ลูกให้เบิ่งเปรียบเทียบนะครับ
ครับ มันจะเอาไปเห็นลูกนะ
ครับครับ ลูกทรงงามติเรื่องใดลูกท่านไว้ก่อนติ
ฮะ
ลูกมันลูกเขาเจ้างามติลูกเขางามติ
ลูกเก็บไว้ก่อน ครับเอาเบิ่งแม่นี่ก่อน
โอ้
นั่น
แม่นี่เนาะครับเนาะ ห้องหาลูกแล้วนะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องแดดแห้งแล้วครับ
จุงแม่นไปเอาก็ได้ตัว
นี่ครับแม่นี่นะครับ
เนี่ย
เขาใหญ่กกเขาใหญ่เนาะแม่นี่เนาะครับกกเขาใหญ่
คนเขาควายใหญ่
แม่นี่เพิ่นกกเขาใหญ่เด้อครับเด้อนี่อัตลักษณ์จุดเด่นเพิ่น
สูงสูงยาวๆครับ
ได้สูงในยาวเนาะห้อยเนาะหางพุดอะ
ครับ
หางเป็นพัวนะครับ
หางปัวสวย
เอาสูงเลยห้อยแม่นี่
สูง137 บวกลบ
สูง 137บวกลบ
ครับ
นะครับเอา
อุ้ยคือห้อนแต่บาทที่นี่
ห้อนคักห้อนเนี่ย
ขอชิวไปล้มจี
เอา เอาจักน้อยจักน้อย
เอาเนี่ยเพิ่งเขาเพิ่งโอ้คนเขาควายไง
นะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเฝ้าเนาะบางทีพี่น้องมันโทรมาถามแล้วนะครับเพิ่นอยากเบิ่ง
ครับ เปล่า กะ ครับเวลามาตรงกันกะจำเป็นก็ต้องเบิ้งกะเบิ้งครับภายในสุยามละ
ครับเพิ่นอยากเบิ่งนะ ครับ เอา บ่ได้เรียกเวลาดอกเอาคือยังจังนึงแหละจังนึงคือบ่เรียกเวลาบ่
เออ
วันพระวันเจ้าวันนี้ก็บ่เรียกมันบ่ยามจังนึงมันบ่ห้อย
เออเออ ยังละอันจังหนึ่ง
จักแล้ว
ซักผ้า
อาจารย์นั่นละเฮ้ย อาจารย์นั่นละอันเด้อเพราะว่าคือบ่ได้เรียกเวลาเขาว่านั่นน่ะเอา มีลูกจากตัวห้อยนี่
มีลูกว่าเราตัวหนึ่ง
มีลูกมาแล้วตัวนึงเนาะครับ
ครับตัวที่สองอยู่ในท้อง
ตัวที่สองท้องอีกแล้ว
ท้องอีกแล้ว
ท้องอีกชัดเจนแน่นอนรับประกัน
ครับรับประกัน
ครับผมตรวจให้เรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับท้องแล้วจักเดือนห้อยนะท้อง
2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนกับผู้ใดครับ
มือปืนคือเอา
มือปืนรับจ้างอีก
มือปืนแม่นผู้ใดมือปืน
มือปืนเป็นผู้ใด
มือปืนกัน
พงศิษย์คัมภีร์ที่มือปืน
<laughs> มือปืนนี่ก็คือแบบว่าพอพันธุ์ที่โต
กับตัวดีๆตัวใหญ่ดีๆที่ว่าเขารับจ้างกันเนาะ
ใหญ่ๆ ที่เพิ่นรับจ้างผสมนะครับ
โอ
ค้รับ
ครับ
ต้องนึกภาพ
ครับครับที่เพิ่นรับจ้างน้ำบ้านน่ะเนาะ
ไปสั้น ครับ
รับจ้างผสมน้ำบ้าน
ที่รับจ้างผสมนะไหม
ครับ
ครับ
เพิ่นรับจ้างผสมน้ำบ้านโอ้เขาฮ้อนคนยินแล้วเขาฮ้อนนะครับ
ครับ เพราะว่า บางคนเขาเจ้าว่าอยากผสมเทียม
ครับ
เพราะว่าหยังมาที่เพราะว่า กะความคิดมันบ่คือกันเนาะ
ครับ
เพิ่นย่านผสมเทียมแล้วมันติดยาก
ครับ ฮ้อนฮ้อนหุ่นยิดแล้วหุ่นยิดแล้ว
เพิ่นย่านผสมเทียมมันติดยาก
ครับ
ก็เลยเอาโค้มโตดีกว่ามันนี่เพราะว่า ตัวนี้ก็บ่ขี้ไล่หรอก
ครับ
จังซี่นะ
ก็ใหญ่ก็สูงอยู่
แต่ง่ายคือกันครับ
นะครับเนาะ
เพิ่นฮ้อนแล้วเริ่มอยากลงน้ำแล้ว
หุ่นยิดที่เขาบ่ว่าจะไปลงมันมีหนองน้ำญี่ปุ่นนะครับเด้อหนองน้ำญี่ปุ่นนะครับ
ลงน้ำ
เอาราคาซะน้อยเนาะ
เอาราคาซะเอา
ครับครับเพิ่นส่งหุ่นหินแล้วฮ้อนแล้ว
นี่เพิ่นฮ้อน
ราคาเท่าไหร่ครับ
95คะแนน
95,000
ครับ
นะครับ95,000นะครับท้องพร้อม
ท้องพร้อม2 เดือน
ท้องพร้อม2 เดือน
สูง 137 คะแนน
นะครับ สูง 137 บวกลบนะครับเนาะ
ครับ บวกลบ
สูง137 บวกลบนะครับเนาะ
ครับเบื้องหางก่อนเบื้องหางเบื้องท้ายก่อน
นะครับ เดี๋ยว
หูงอนนิดเนี่ย
งอนพร้อม
สายเพชรอุดรติดมาอยู่
นี่
ครับ
เพิ่นงอนแต่ว่าเขาสิหงุดหงิดแล้วมันฮ้อนคักเนาะ
หูงอน ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
3-4 โมง4 โมงแล้ว
มันจะเป็นน้องน้ำ
นะครับอยากลงน้ำแล้วอยากลงน้ำฮ้อนแฮงอีหลีฮ้อนอีหลีครับผม เพราะฮ้อนอีหลีครับตอนนี้ครับ กระไทยพี่น้องก่อนเบิ่งเพราะเวลา มาตรงกันนะครับเอา โอเคห้อยเอาเบิ่งแม่กระป๋องรถเอา
เว้ยแม่กระปุกกับน้องกระป๋อง
แม่กระปุก โอ้ของอนุรักษ์ติห้อยนี่ ควายแคะติห้อยนี่ แคะติ
พ่อเพิ่นเป็นควายแคะครับ
พอเป็นควายแคะ
แม่น แม่เพิ่นก็แคะ
โอ้ แม่เพิ่นก็แคะเนี่ย
แคะแม่เพิ่นก็แคะ
แคะแบบใด
ปล่อยเสือกก็แล่นแล่มจับเนาะ
จับบ่ได้ติแคะมันคนละแคะบ่ห้อยหรือจังได
คนละแคะคนละแคะ
โอ้ยแคะแบบมันเอาแม่นจะเป็นจะเอาบ่ล่ะกันแคะแบบนั้น อ่ะลองปล่อยเบิ่ง <laughs> จับได้บ่ล่ะติ
จับได้จับได้ครับวันนี้เว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อๆดอก
โอ้เนาะเออเอา
ครับนี่อ่ะ
เว้าให้อีพอตัดสินใจยากดีพอแล้วว่าแม่นบ่ล่ะติ
เบิ่งอันนี้เพิ่นก่อน
สิบ่เสียบ่ติควายกูติ
ขวัญเพิ่นดีเด้ ถัดมาละ เนี่ย
ผู้ใดมักของแบบนี้เนาะครับของอนุรักษ์นะครับสายอนุรักษ์
แม่นแม่น นี่ หนึ่งนี่สองหม่องเด้หนึ่งนี่หม่องนี้ก็มีหม่องนี้ก็มี
ครับ
เนี่ย
เห็นบ่พี่น้องแดดแฮง
นี่ นี่ก็มี
ขวัญเพิ่นเนาะ
ครับ
ขวัญเพิ่นถือว่า โอ้ยกันแม่นขวัญหลายๆสิเขาจะบ่ฮู้ติ
เนี่ย อันนี้
ตาเพิ่นหลับตามุมๆ
รับตามุมหู้หู้ครับ
ขวัญ นี่แม่เพิ่นสูงเท่าใดแม่เพิ่นนี่ห้อย
แม่เพิ่นสูง113 เซน
113 เซน
แม่น
โอ
ลูก้ 70 เซน
ลูก70 ตัวผู้ตัวเมียลูกเพิ่นนั่น
แม่น ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเนาะครับเนาะ <coughs> โอ้ย
ลูกตัวเมีย 3 เดือนแล้วเลยนั่น
<coughs> 3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว
สิแค่น้องห้อยเนาะแค่อยู่ดอกเนาะ
พ่อเพิ่นแคะครับพ่อมันแคะ
โอ้พ่อเพิ่นเป็น
แม่เพิ่นกะแคะบ่แคะก็เบิ่งเอา พ่อเพิ่นแคะครับ
นี่ ลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับเนี่ยเบิ่งหน้าเพิ่น หน้าเพิ่นนี่ออกคักๆอยู่ๆเด้
<laughs> โอ้ยก็ให้เบิ่งแหน่ห้วย
นี่แคะแท้นี่แคะแท้เขาใกล้บ่ได้
เนี่ย โอ้ยแค่คักๆนี่ล่ะแค่คักๆนี่ล่ะเพิ่นแค่แท้
หน้า
นั่น
น้องกระป๋อง
โอ้ยเข้าใกล้บ่ได้น้องกระป๋องเนาะครับเนาะ
น้องกระป๋องอันนี้แม่กระปุก
แม่กระปุก
ครับ
กระปุกกับกระป๋อง โอ้ยมันสิเมาบ่ล่ะกระปุกกระป๋องเป็นขวดหรือเป็นหยังล่ะห้อย
โอ้ย บ่เมาหรอก
เอาเป็นขวดซะเป็นหยังล่ะ
<laughs> สร้างว่า
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สูง 110
เพิ่นจังได๋ก็หางเพิ่นดอกสิห้อยจังได๋
ก็เนี่ยแม่หางขาว
แม่หางขาวนะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักสายอนุรักษ์เนาะ
ครับ
อนุรักษ์แบบ
นี่ละเอาไปไว้น้ำร้านอาหาร
นี่ อันนี้อีหยังจิมุนติ
ร้านอาหารร้านกาแฟจังสินะ
นะครับเอาไปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ
ครับเพราะว่า อันจังซี่ต้องไปอยู่หม่องซั่นไว้แบบถ่ายรูปถ่ายหยังสินะ
อนุรักษ์ ครับไว้อนุรักษ์เด้อพี่น้องนี่ขวัญเพิ่น
ครับ แต่ว่าคันสิเลี้ยงงามก็ได้
ครับเลี้ยงอนุรักษ์ไว้เนาะครับ
ครับเพราะว่า ควายแคะถ้ามันแคะก็เป็นราคาเด้ ครับบ่แม่นว่าแคะตัวน้อยสิบ่มีราคาบ่แม่นครับ มีคือกัน
ครับแพงคือกัน
ครับ
แม่นอยู่เขาเจ้าว่าบางเทื่อก็โอ้หลายบาทอยู่เดะเขาเจ้าว่าเนาะบางคนที่เพิ่นซื้อบางคน
เป็นหลายบาทอยู่ ครับขอให้มันแคะอีหลีแต่ว่าพอเพิ่นแคะ เนี่ยแต่พอเพิ่นเป็นแคะ
พอเพิ่นแคะแท้ๆ
ครับนะเบื้องหน้าเบื้องหน้าก็ได้
นี่ โอ้ยก็ให้เบิ่งแหน่ก็แคะอีหลีแล้วเนาะ
เฮ้ยแค่นั้นแหละแค่จับบ่ได้
แคะแท้แคะแท้ยอมแคะแท้นี่ <laughs> นี่ของแท้แคะแท้นี่เอาราคาได้ห้อยนี่
เอาตัวนี้ ราคาหลังไมค์ซะ
ราคาลังไม้ติ
ครับ
เป็นจังได๋แพงบ่ติเรื่องใด
ก็บ่รู้ก็แล้วแต่ให้เพิ่นผู้เพิ่นมัก
4-5 ล้านติจังได๋ 4-5 ล้านเนาะ4-5 แสน
ครับ ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นอยากได้อยากให้เพิ่นโทรมาซะ
โอ้เพิ่นอยากได้เพิ่นโทรมา
แต่ว่าก็บ่แพง
บ่แพงดอกเนาะ
บ่แพงหรอกครับ
ครับบ่แพงเกินไปบ่แพงเกินจริงดอก
บ่เกินไป
นะครับ
ครับ
พอไปพอมานี่แหละเนาะ
ครับ บ่เกินไป เบิ่งลูกมัน
นี่หน้าตา
เฮ้ย มันสิว่า เอ้ย ฮ้อยขวัญ
นี่
อันจังซี่เจ้าก็เอามาเนาะ
โอ้ย แม่นแม่นแม่น คือยังคนแคระอีหลีเด้ คือยังคนแคระเลย หน้าเขาเป็นยูๆ เนาะ
หน้าเพิ่นสิยูๆ หักๆ เขาตั๊ว
เบิ่งเนี่ยหน้าน่ะนะ
เพราะว่าพ่อเป็น
แพงแท้
พ่อเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้ย ฟาดก็ โอ้ หน้ายูๆ เนาะ
ครับ
โอ้ หน้าเพิ่นยูๆ อีหลี หน้าคือยังคนแคระเลย
แม่เพิ่นนี่ก็
นะครับ
แม่เพิ่นก็บ่ปานใดดอก
แม่เพิ่น
แม่เพิ่นก็สิส่ำนี่ล่ะ
แม่น
ครับ
นี่เนาะ
113 เซน
นี่หน้าเพิ่น หน้ายูๆ เนาะครับ
น้องกระป๋อง
สำหรับพี่น้องที่เอาสายอนุรักษ์เนาะ สายมักสายอนุรักษ์เพิ่นเนาะครับ
ผู้เพิ่นเลี้ยง ครับ งามเลี้ยงนั่นก็มีอยู่
เอา ราคาจังว่ากันเนาะเนาะ โทรหลังไมค์เนาะ ตัวนี้เนาะ
หลังไมค์ซะ
ครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้ส่ำนี้เนาะ มันฮ้อนแฮงเนาะ
เอาส่ำนี้ก่อน ฮ้อน
ครับ ฮ้อนแฮง ข้อยก็ฮ้อน ข้อยก็ฮ้อนแล้ว
เบาหวานบ่ขึ้นดอก
เบาหวานกินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว พูดแล้วซื้อไว้เลย เฮลโลบอยซื้อไว้อยู่
ไปโทรมา ฮ้อยขวัญ เจ้าบ่กินข้าวกินน้ำจักเทื่อติ
เออ
ยามใดก็คือมีแต่ว่าอยากกินข้าวแท้วะ
กินอยู่ แต่ว่าบางเทื่อก็บ่หวานขึ้น
อยู่ครับ บางเทื่อควายมันหลายครับ มัน
บ่มีเวลากินเนาะ เวลา
ก็ฟ้าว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  ครับ อยากให้มันแล้วธุระก็ยังกินจังซี่นะ
เอา คลิปนี้ฝากส่ำนี้ก่อนฮ้อยเนาะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ก็มักตัวใดก็จังโทรมาสอบถาม หรือสิมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้
เบิ่งหน้าคอกก็ได้เนาะ ถ้าพี่น้องสะดวกเนาะ
มื้อนี้ก็เพิ่นนัดว่าสิมาอยู่สามเจ้าเด้
สิมาเบิ่งเนาะ ครับ เบิ่งหน้าคอก
สิมาหน้าคอก วานนี้ก็ทาง
อีแม่ติ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับ
ครับ มาปิดไปแล้วล่ะ มูล่า
โอ้ น้องมูล่าใหญ่ๆ ติ
ครับ มูล่าใหญ่ๆ
โอ้ บางคนก็เจ้าก็มักอยู่เนาะ สายนั้นเนาะ มักสายสูงๆ ใหญ่ๆ เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
มัก ความสูงเขา
มันแล้วแต่ผู้ใดมักจังใดตั๊ว แนวจั่งซี้ครับ เพื่อมัน
มักไผมักมัน
เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ
เอา ฝากส่ำนี้ก่อนเนาะเนาะ
ส่ำนี้ก่อน ฮ้อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ผู้จังหนึ่งก็สิฟ้าวไปตากผ้า
ขอบคุณครับ
เอา สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ